ฮัลโหลกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ วันนี้ก็มาหาซื้อของใช้นะคะ เข้าร้านสุกายแล้วก็ไปที่บ้านนะจ๊ะ ก็เอ่อบางสิ่งบางอย่างก็มีสิ่งที่เราต้องการบางทีก็ไม่มีนะจ๊ะ ก็ค่อยๆหาดูนะคะ หาซื้อเอานะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่พวกพลาสติกอะไรพวกนี้บางทีเราก็จำเป็นต้องใช้เหมือนกันนะจ๊ะ ก็ค่อยๆนะคะ หาซื้อไปนะคะ อันนี้ก็จะมีของที่จำเป็นนะคะ ก็ซื้อไปเข้าร้านนะคะ อันนี้ก็อ๋อเป็นพรมนะคะ เช็ดเท้านะคะพี่น้องนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มารับชมมารับฟังนะคะ ขอทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ นะคะ เงินทองไหลมาเทมาเต็มกระเป๋าเลยนะจ๊ะสิ่งที่เราอยากได้มันก็มีนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะขอรถจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่จะใช้ในเอ่อใช้ในสวนนะคะเดี๋ยวซุปเปอร์วิตนะคะเป็นเก้ายูโรนะคะอันนี้เป็นอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นของที่เราใช้ในครัวเหมือนกันซักผงซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เก้ายูโรนะคะนี่เก้ายูโรใช้ได้หมดเลยทั้งน้ำทั้งเกลือเลยนะคะไปชื่ออะไรนะ โอเค อันนี้ก็อะไรอะไรนะมันเป็น New Conic Formula นะคะ Washing Power นะคะ โอเค นะคะ เราก็ซื้อไปอย่างละอันสองอันนะคะก็ได้เข้าห้องน้ำด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราต้องใช้เราก็ต้องซื้อไปใช่ไหมคะอึ๊บนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เกือบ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 แล้วเกือบตกแล้วนะคะ อือหือ ตกไปแตกอีกโทรศัพท์เพิ่งซื้อใหม่ แตกโดนบ่นอีกนะคะ พอแล้วนะคะ ขอทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า เงินทองไหลมาเต็มมาเต็มกระเป๋าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้คืออะไรจ๊ะ เออ นะคะพี่น้องจ๋า นะคะเออ เต็มเลยนะคะ อืมนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับพวกผ้าขนหนูนะคะพี่น้องจ๋า ผ้าขนหนู นะคะ สุกายก็เข็นรถไปด้วยนะจ๊ะแล้วก็ พูดไปด้วยนะจ๊ะอาจจะ ยังไม่ค่อยอันนี้
Maar dit is gewoon raar. Dit is puur raar.
นิดนึงนะคะพี่น้อง
Bro, dit is wat ik net heb gehoord.
อือฮึ
Alsof ik dit wou horen.
นะคะ ดูหมอนหน่อย หมอนใหญ่ไปนะคะเอาเล็กๆสิบสี่ยูโร
Waarschijnlijk toch al.
อันนี้แปดยูโรหมอนเล็ก
Was een half uur een chickie aan het vingeren. En toen zei hij tegen dat chickie zo van, het duurt wel lang, hè? En toen
ลอง ซื้อ
ik helemaal net klaarkomen.
อ่านดูก่อนนะคะมันมัน
Nee, dat, dat was het verhaal.
Maar dit zijn gesprekken voor in de pauze en niet voor op de vloer wanneer de klanten bij
รับได้หรือ เปล่า
Ja, maar, maar hij zei
Ja, dat hoorde ik, dat hoorde ik van Tijn. Geen Tijn, maar de schuld. Dan mag je ook tegen Tijn zeggen, of wil ik ook best doen, maar dit soort gesprekken ja,
Ja, zeg het alsjeblieft tegen Tijn.
นะคะ
achter tijdens de pauze, maar niet op de vloer waar klanten bij staan.
ได้ แล้วนะคะหมอน
Zeg, ja, ja, zeg tegen Tijn.
แล้วก็อันนี้ก็
Moet wel een beetje professioneel
เท่าไหร่
blijven.
ยี่สิบเก้านะคะ ก็ สองคนนะคะ
Maar zeg het wel tegen Tijn.
นอน เนาะ
Oh.
Ja hoor.
Daar, mannen kwamen ineens in.
Heb je niet meer.
We hadden het ook voor die
สครีม
Uh,
เออจินะคะ
Maar al die uh, leesbrillen en zo, die zijn uh, niet meer leverbaar.
ครีมอาบน้ำนะคะ สองขวด
We hebben eigenlijk alles hierboven staan. En hopelijk komt dit weer binnen.
ครีมอาบน้ำสอง ขว ด
Oh, oké.
Dit is dan uh,
Als ik.
นะคะ อ่าครีมอาบน้ำ ครีมทาผิวนะคะ
bij morgen.
เราไปดูนะคะ ครีมทาผิว อยู่ตรงไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้พวกยาสระผมนะคะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ ครีมทาผิว body lotion นะคะนี่เวีย ไม่มีขวดใหญ่นะแต่ขวดเล็กนะ สี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ อย่างอื่นไม่มีเลย เดี๋ยว นี่คือสองขวด ใหม่นะคะ ครีมทาผิว ครีมทาผิวนะคะของดีเวีย ไม่ค่อยเจอนะคะ นะคะ เดี๋ยวนะคะ อือฮึ อันนี้ประเภทน้ำหอมนะ ใส่ ไปขวดหนึ่งนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะคะ ไปฉีดในร้านนะคะ ให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อันนี้ประเภท อ่า เฟสครับนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ลิปมาร์ค นะคะ อืมอืม อืมค่ะ ก็หาซื้ออันไหนที่เรา คิดว่าจำเป็นเราก็ซื้อนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะว่ามันจะไปซื้อไปแล้วก็ทิ้งเปล่าๆนะคะ ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใช้นะ อันนี้เหมือนของเด็กๆนะจ๊ะนี่ ให้ดูนะจ๊ะนี่ มันของเด็กๆเลย น่ารักจะมีสีสัน นะคะ มีสีสันสวยงาม เห็นไหม ลิปเด็กๆนะคะ สวยมากเลยนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นี่ลิปเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะเนี่ย สีสวยๆนะคะ อืม สวยมากเลย อันนี้ก็สวย นะคะ โอ้ สวยงามนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดนะคะ สมหวังสมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้เงินนะคะ สาธุทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สาธุ สาธุค่ะ เฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ